ต่างหูเพชรโบราณค่ะ ชิ้นนี้มีความคล้ายดอกหมื่นลี่นะคะ ชิ้นเล็กๆ น่ารักน่ารัก ราคาก็น่ารักค่ะ มาในราคาส่งเพียง 7,200 บาทค่ะ น้ำหนักชั่งรวม 1.99 กรัม เรือนทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ 50%นะคะ เพชรเนี่ยจะเป็นเพชรซีก 10 ลูกนะคะ ทั้งหมด 10 ลูก สวยนะ ชิ้นนี้เป็นงานเก่างานโบราณหายาก ชิ้นเล็กๆ ชิ้นเล็กค่ะ นะคะ ขนาดเล็กมาก ความยาว ท่านใดสนใจชิ้นนี้ สวยนะคะ เพชรขาว เพชรขาววิ้งเลย ท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะคะ